สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบนะครับวันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสที่ 15 สิงหาคมนะครับ เราก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับเพราะว่า อย่างคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าผมมาขอ bye bye ชั่วคราวนะครับเพราะผมจะไปผ่าตัดขานะครับเพื่อแก้ปัญหา knock knee ของผมนะครับตอนนี้ก็ ถอดเหล็กออกเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้สามารถเดินได้ประมาณสัก 70-80% แล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้กำลังเดินทางไปหาคุณหมอครับก็ หาคุณหมอเสร็จก็ว่าจะแวะไปดูรถซะหน่อยก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้เจอกับรถตัวเองเดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่ามันเป็นรถอะไรครับผม โอเคครับเรามาดูรถกันดีกว่า มีสักขีพยานด้วย แทนแทน แวบ Harley davidson Fatboy ครับผม นี่คือรถผมเองครับ ใส่ฟิวหน้าเรียบร้อยเปลี่ยนปลายท่อเรียบร้อย
โดนแดดแล้วก็สวยอะ
เนาะโดนแดดแล้วสวยเนาะ
มากๆเลย
โอเคครับผมมาต่อกันวันนี้เลยนะครับหลังจากที่พาไป ดูรถที่ศูนย์มาแล้วนะวันนั้นยังไม่ได้เอากลับบ้านนะครับวันนี้วาร์ปมาวันอังคารที่ 20 สิงหาคมครับตอนนี้เวลาประมาณ 10:16 น.ครับเดี๋ยว เขาจะเอารถมาส่งที่บ้านแล้วครับผมโหโคตรตื่นเต้นโคตรดีใจเลยพี่แรมผมจอดอยู่ข้างหลังนี่เห็นป่ะ <laughs> โอเคเขาเพิ่งออกจากศูนย์มานะครับก็น่าจะใช้เวลาอีกสักเกือบชั่วโมงแหละกว่าจะมาถึงบ้านผมนะครับตอนนี้ก็โอ้โหตื่นเต้นน่าดูโอเค เดี๋ยวเรามารอดูรถด้วยกันครับผม ไป <laughs> เซลล์สุดหล่อ
สวัสดีคร
เซลล์สุดเฟี้ยัว
บพี่ Big
สวัสดีครับผม
ครับผม ครับ
เกียร์ว่างหายากเหมือนเดิมนะ
ง่ายขึ้นครับ
อ๋อง่ายขึ้น
ยาวเลยพี่ยาวเลย ยาวเลยครับ
ปิดประตูบ้านก่อนเดี๋ยวหมาหอน ยังรอ
มายังรอเลยครับ Fatboy บายบิลเลียดบู
ขอวนสวนเล่นหน่อย กดถ่ายไปแล้ว
ได้เลยครับ
ครับ
ใส่เดี๋ยวพี่ใส่กระเป๋าไว้เลย
ครับผมนี่ ขี่สกูตเตอร์ยังขาสั่นเลยนะตอนเอาขาลงอ่ะ เพราะว่าแบบมันยังรับน้ำหนักเยอะไม่ได้ไงแต่เดินได้
ขอไปพี่ฝั่งไหน ที่ลง
สองข้าง
โอ้สองข้างเลย
พี่ผ่าสองข้างเลย เหมือนแบบคือทำให้ขาพี่หักอ่ะ พอขาหักใช่ไหมแล้วก็ดัดกระดูกเลยดัดแล้วก็เหล็กเสียบ นั่นแหละ เฮ้ยไม่กดไม่ลงอ๋อไอ้เหี้ยคนละ
แล้ว
โอเคครับผมทีนี้ ผมจะเล่าให้ฟังถึง ที่มาที่ไปของ Fatboy คันนี้กันนะครับว่าทำไมมันถึงไม่เป็น Harley Davidson Road King ทำไมมันถึงไม่เป็น R1300 GS หรือทำไมมันไม่เป็น Indian แบบที่ผมเคยพูดไว้นะครับผม เริ่มอันแรกเลยนะครับก็ทำไมถึงไม่เป็น Road King เพราะว่า ผม คือการซื้อรถคันนี้ครับผมตั้งใจว่า ผมอยาก จะขี่ให้นานที่สุดผมตั้งโจทย์กับตัวเองว่า ผมอยากขี่รถคันนี้ไปยันแก่หรือ ผมมีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวในการที่ผมจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์1คัน รถคันนั้น มันจะเป็นคันไหน แล้วก็ประมวลมากับ ไลฟ์สไตล์ของผมประมวลกับนิสัยสันดานการขี่รถของผมแล้วก็การใช้งานของผม จริงๆในแบบที่เป็นผมซึ่ง ผมคิดว่า Road King อาจจะไม่ใช่คำตอบ ที่ถูกต้องนักสำหรับผมแต่ว่าผมชอบนะครับ ก็ยังชอบอยู่แต่ว่าถ้าคิดกับ สิ่งที่ผมประมวลมันยังไม่ใช่ครับR1300 GS มันก็ยังไม่ใช่ ผมชอบที่ R1300 GS เป็นรถที่ดีมากๆ มีเทคโนโลยีที่แบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างแบบ โคตรสุดยอดอะแล้วก็เป็นรถที่มีช่วงล่างที่ผมทุกวันนี้เนี่ย ผมก็ยัง ให้ GS เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีช่วงล่างที่ดีที่สุดในโลกสำหรับผมนะครับ แต่ ถ้าประมวลกับไลฟ์สไตล์ประมวลกับ การขับขี่ของผมมันก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องอยู่ดี Indian ผมชอบครับ ผมชอบ line up ของเขาหลาย ๆ ตัวเลยแหละ ตั้งแต่ Scout มา จนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะScout มี Scout แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง Chief แล้วก็เป็น Touring ของเขาไปเลย ซึ่ง Touring ของเขาเนี่ย ถ้าให้พูด ตรงๆก็ยังราคาสูงมาก แล้วก็มันก็ไปเข้าโจทย์เดียวกับ Road King ซึ่งเป็น bagger เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการขับขี่การใช้งานของผมมันอาจจะไม่เหมาะแล้วก็ไม่ใช่คำตอบ ที่ผมต้องการนะครับ ส่วนChief ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ก็ชอบ performance ของเขา ชอบอะไรหลาย ๆ อย่างเลย แต่ว่า ด้วยทรง ของรถที่ผมยังติดอยู่นิดนึงว่าแบบ มันยังไม่โดนแบบเต็ม 100%ครับ แต่ Chief Indian เนี่ยเป็นรถที่ นักรีวิวเมืองนอกทุกคน รีวิวว่าเป็นรถที่แบบโคตรดีมาก ๆ ถ้า เทียบกับ รถประเภทเดียวกันก็คือ Harley Davidson นะครับ นั่นแหละครับ ทั้งหมดทั้งปวง ก็มาสรุป จบที่ Fatboy ซึ่ง Fatboy มันก็ คล้ายๆกับ Breakout ที่ผมเคยขี่มา อยู่แล้วนะครับ ล้อหลังใหญ่ 240 ซึ่งทุกคนจะบอกว่า เอ๊ะมันเลี้ยวยาก มันไม่คล่องตัว มันจะค่อนข้างที่จะอุ้ยอ้าย แล้วก็เทอะทะ ในการเลี้ยวสักนิดหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่เถียงครับ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ มันเป็นสิ่งที่ผมรับได้ครับ แล้วก็การที่เขามีล้อหลังโตถึงแบบ 240 นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือก Fatboy ด้วย เพราะผมเป็นคนชอบ รถที่มีล้อใหญ่ๆ ไม่ใช่ขอบเยอะๆนะครับ แต่หมายถึงรถที่มีความกว้าง มีล้อกว้างๆอะครับ คือมันเป็นตั้งแต่ผม เล่นรถยนต์แล้วครับ คือตั้งแต่ วัยรุ่นเนี่ยเพื่อนๆก็เรียกผมว่าไอ้ Big ล้อโต เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนผมยัดล้อโตหมดเลย คือผมชอบล้อกว้างๆครับ ชอบล้อกว้างๆทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่คือเป็นหนึ่งในเหตุผลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยพูดไปคลิปที่แล้วว่าผมเป็นคนชอบรถที่ขี่สบาย ซึ่ง Fatboy เนี่ยเป็นรถที่มีท่านั่งขี่ที่โคตรสบายเลยครับ สบายมากๆ คือนั่งเหมือนนั่งโซฟา คือผมไม่ได้พูดถึงความนิ่มนะครับ แต่พูดถึงท่านั่งนั่งเหมือนนั่งโซฟา แล้วก็แฮนด์ทรงปีกนกของ Fatboy เนี่ยเป็นแฮนด์ที่ผมแบบผมถนัดที่สุดอะผมชอบที่สุดเลย ผมไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Drag Bar ผมไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบบ แฮนด์ Ape ผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของเขาเรียกว่าอะไรอะ Club Style อะมันไม่ใช่ครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่า ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็เป็นคันที่ผมตั้งใจว่าถ้าผมมีรถ ผมก็จะไม่แต่งอะไรเยอะแล้ว เพราะว่าผมเคยแต่งรถมาเยอะแล้ว แล้วผมก็ถึงจุดที่ผมแบบผมอิ่มตัวสุดๆแล้วกับการแต่งรถครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกรถที่มันแบบที่ผมชอบอะที่มันสวยเลยจากโรงงานอะคือ Harley Davidson เนี่ยในตระกูล Softail เนี่ยจริงๆผมว่ามันก็สวยทุกรุ่นนะ แล้วก็น่าขี่ทุกรุ่นเลย แต่ว่าใน Softail ทั้งหมดที่ผมชอบ Fatboy มากที่สุด แค่นั้นเองครับ Fatboy เป็นรถที่มีท่าขี่หลังตรงแฮนด์ปีกนกที่กลางๆนิดนึงเวลาขี่แล้วแบบผมรู้สึกว่าท่าขี่มันเท่อะมันเท่แล้วมันสบายแล้วมันแบบมันเหนือกาลเวลาไปแล้วอะสำหรับ Fatboy นะครับคือรถมันไม่เชยอะคือจะว่าเชยก็ได้นะ คือมันมีความเป็นโครมเยอะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ซึ่งสมัยก่อนอะผมก็ไม่ชอบรถที่เป็นโครมเยอะ ผมชอบรถที่ออกดำๆเก็บทุกอย่างเป็นดำแต่พอมาถึงตอนนี้ก็คงไม่รู้เหมือนกันอาจจะตามอายุตามวัยของผมด้วยที่แบบเฮ้ยโครมก็ได้นะถ้าโครมแล้วมันไม่ได้โครมจัดเกินไปผมว่ามันก็โอเคแล้ว Fatboy ก็เป็นรถที่มีโครมที่สวยอ่ะผมรู้สึกว่าเขาสวยอ่ะแล้วก็ผมก็คิดว่ารถทรงนี้ถ้านั่งแบบนี้ น่าจะเป็นรถที่เป็นคำตอบสำหรับผม เพราะว่า อย่างที่ผมเคยขี่ Breakout มาผมใช้ Breakout ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ทุกคนเชื่อไหม เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูเท่านั้นเอง แล้วก็ Fatboy เนี่ยก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่า องศาแผงคอด้านหน้า ไม่เหมือน Breakout นะครับ ล้อหน้าของ Fatboy คือ 160/60 18 นิ้ว Breakout 21 นิ้ว นะครับ ซึ่ง Fatboy ขี่สบายกว่าตั้งแต่ Standard คือผมไม่ต้องทำอะไรเลย ผมใส่ ชิวหน้าของศูนย์นะครับ เป็นความสูง 19 นิ้ว ชิวของ Harley เนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้ง 15 นิ้วแล้วก็ 19 นิ้ว ผมเลือกที่ 19 นิ้ว เพราะว่าผมตั้งใจว่า คันนี้ผมจะขี่ออกทริป ผมจะขี่ไกลด้วย ผมไม่ได้ขี่ใช้งานในเมืองอย่างเดียว คือไปเที่ยวเที่ยวไหนก็แล้วแต่ 2,000 โล 3,000 โล 4,000 โล ผมก็จะเอา Fatboy ไปนี่แหละ นะครับ ผมก็เลยใส่ชิวหน้าไว้ เพราะว่า ก็พูดตรงๆว่าทุกวันนี้ผมไม่อยากจะสู้กับลมแล้วครับ เวลาออกทริปทางไกลมันเหนื่อย นะครับ อ่ะ ก็คือชิวหน้า แล้วก็ผมเปลี่ยนปลายท่อ ผมไม่ชอบรถเสียงดังมาก ผมเลยเปลี่ยนแค่ปลายท่อเท่านั้นนะครับ ก็เป็น Vance and Hines Eliminator 300 นะครับ ก็เสียงก็โอเคกำลังดี แต่ผม นิดหนึ่งผมรู้สึกว่าเสียงมันแหลมไปนิดนึง ผมอยากได้เสียงที่มันทุ้มกว่านี้อีกนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ซื้อมาแล้วใส่ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ โครงการต่อไปก็คือตอนที่ผมจะไปเช็ค 1,600 กิโล ผมก็จะใส่ sissy bar ที่เบาะหลัง แต่ผมไม่ได้ใส่ให้ใครซ้อนนะครับ ผมเป็นคนขี่รถคนเดียวอยู่แล้ว ภรรยาผมก็ไม่ซ้อน แต่ sissy bar ที่ผมใส่เนี่ย เพื่อที่ผมจะ ซื้อกระเป๋า touring มาเสียบกับ sissy bar ครับ เป็นกระเป๋าเดินทางสำหรับคนขี่ฮาร์ลีย์น่าจะนึกออก คือที่เป็นกระเป๋าที่แบบ มีช่องเสียบลงไปใน sissy bar แล้วก็มีตัวยึด รัดอีกนิดหน่อยก็จบแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นกระเป๋าเปล่าๆมาวางแปะไว้แล้วก็มาหาที่ มัดกันให้วุ่นวาย อันนี้เสียบไปใน sissy bar เลยนะครับ แล้วก็มัดอีกนิดเดียวเองนะครับ ก็อันนี้เป็นโครงการที่อีกหนึ่งอย่างที่จะทำแล้วก็คิดว่าก็คง ไม่ทำอะไรกับเขาแล้วครับ อ๋อ <laughs> มีอีกอย่างหนึ่งเพิ่งนึกออกวันนี้เพิ่งสั่งไป ผมก็จะเปลี่ยนปลอกแฮนด์ใหม่ นะครับ ก็ปลอกแฮนด์อันนี้ไม่ได้มีอะไรเสียหายครับ ผมไม่ได้ติดอะไรเพียงแต่ว่า ผมเคยใส่ปลอกแฮนด์ ODI ไปแล้วผมชอบในความเหนียวของ grip ครับ คือขี่แล้วมันกระชับมากเลย แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ feel ของปลอกแฮนด์แบบเนี้ย ก็เลยสั่งไปแล้วครับ เดี๋ยวรอของมาก็จะไปใส่นะครับผม ทั้งหมดทั้งปวงก็ประมาณนี้ครับ ที่มาที่ไปของทำไมผมถึงเลือก Fatboy นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งผมคิดว่าผมคงได้มีเวลาดีๆกับ Fatboy คันนี้อีกยาวนานเลยล่ะ รวมถึง Lambretta ของผมด้วยนะครับ G350 ทั้ง2คันนี้ก็จะเป็นรถที่ผมอยู่กับเขาไปอีกนาน เพราะว่าผมจะไม่ซื้อรถใหม่แล้วนะครับ หมายถึงในช่วงเวลา 3-4 ปี 5 ปีต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมตั้งใจว่ามันต้องมีสักคันหนึ่งอะหรือว่า2คันที่อยู่กับผมได้ยาวนาน ซึ่งการที่ผมจะซื้อรถคันนี้ผมคิดแล้วคิดอีก คิดจนแบบ โอ้โห ไม่รู้จะคิดยังไงแล้วอะซึ่งจากการคิดทั้งหมดมันก็ตกผลึกได้ แล้วมันก็ได้มาเป็นคันนี้ ซึ่งในการขี่จริงๆในอนาคตข้างหน้า ถ้าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ ถ้าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ผมตั้งใจไว้ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมจะต้องไปหารถคันใหม่มาแทนที่คันนี้เพื่อที่จะหาสิ่งที่ใช่อีกแล้ว มันจะเป็นการปรับตัวของผมเองเพื่อเข้าไปหารถแล้ว เพราะแต่ก่อนเนี่ยผมพอไม่ใช่ปุ๊บผมขายเลย ขายเปลี่ยนใหม่ หารถที่มันใช่ใช่ใช่ทั้งหมด ซึ่งผมไม่อยากทำแบบนั้นแล้ว แล้วมันก็เปลืองเงินมากๆเลยครับ แล้วก็ผมว่ามันผมแก้ผิดจุดอะคือแก้ที่ตัวเองง่ายที่สุดอะก็คือปรับตัวเองเข้าหารถน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวต่อจากนี้ก็อาจจะมีคลิปที่ผมขี่แลม G350 แล้วก็ Fatboy คันนี้อีกเยอะๆ หลายๆ คลิปเลยครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผม แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขี่รถ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยในทุกเส้นทางครับ มีความสุขมากๆครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ